สามสถาบันนะครับไม่ว่าจะเป็นสถาบันชาติ สถาบันศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ
ลักษณะแบบนั้น
สวัสดีนะคะ
ตั้งให้เหมือนลักษณะแบบนั้น
ผู้ปกครองนะคะวันนี้ที่พาบุตรหลานของท่าน
ใครเสร็จก่อน รางวัลใหญ่ไปเลย
มาเที่ยว
รวมทั้งไม่ว่าส่วน ภาคใต้ที่ผ่านมา ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยนะครับจะเกิด ภาวะฝนแล้ง ครับเราจะเข้าสู่ในช่วงของพิธีการแล้วครับ
ครับขณะนี้นะครับท่านประธานในพิธีนะครับ ท่านก็ได้เดินทางมาถึงนะครับบริเวณงานของเรานะครับในการ
จากนักเรียนโรงเรียนบ้านท่าไม้ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท โดย คุณครูผู้ฝึกสอนคุณครูสวรัตน์ชูโชติคุณครูเกษราเพชรอ่วมและเด็กหญิงประภาดาพิมเพชร นะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับเป็นกำลังใจให้กับ
ครับซึ่งการแสดงในชุดนี้นะครับมาในชุดการแสดงโขนครับ
ตากรครับ ครับน่ารักมากครับขอขอบคุณท่านผู้บริการพิญโยชูศรีและคุณครูผู้ฝึกซ้อมด้วยนะครับ ครับขอกราบขอบคุณและขออนุญาตที่จะ เรียนเชิญท่านอนุชานาคาศัย
กราบเรียนท่านอนุชานาคาศัย ฝันของรางวัล พร้อมทั้งได้เรียนรู้จากกิจกรรมต่างๆ โดยในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทอนุชานาคาศัย รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และขอบคุณที่ท่านให้เกียรติ มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานในวันชัยนาทร่วมกับจังหวัดชัยนาท โดยสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดชัยนาทพร้อมด้วยหน่วยงานทั้งภาครัฐ
ท่านวิทยา สภานนท์นะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทท่านสมาชิกขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทร่วมกับจังหวัดชัยนาทในวันนี้ซึ่งในวันนี้จัดขึ้นในวันที่ สิบสาม มกราคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งตรงกับวันเด็กแห่งชาติในวันเสาร์นะครับ ประสบความสำเร็จตามความมุ่งหมายนะครับ เป็นอย่างดียิ่ง ซึ่งวันนี้ตัววันเด็กแห่งชาติถือว่าเป็นวันสำคัญนะครับของชาติของประเทศของเรา เพราะว่าของเราเขาเรียกว่าเจเนเรชันที่จะเกิดขึ้นมาใหม่ในการที่จะพัฒนา ทำให้พวกเรามีชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นในจังหวัดชัยนาทของเรา จังหวัดชัยนาทจะเป็นตัวอย่างเป็นโมเดลนะครับของประเทศนี้และความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีความสุขสมกับที่เขาเกิดมาเป็นเด็กๆของจังหวัดชัยนาท
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง และศูนย์ครับ
และพระมหากษัตริย์ เพื่อรับเกียรติบัตรเด็กและเยาวชนดีเด่น เนื่องใน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน ยี่สิบเอ็ด ราย ดังนี้ค่ะ สอง เด็กหญิงกรวเรียนวัดโพงาม เด็กชายพลตะ สิมเสิร์ฟ โรงเรียนวัดฝาง วิทยาลัยเทคนิคชัยนาท แปด นางสาวชนทิชา แก้วคล้องวง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองชัยนาท ราศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองชัยนาท สิบสาม หญิงพลอยณภัสมาโท โรงเรียนวัฒนาชัยนาท
ก็วันนี้นะครับก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ ซึ่งเราต้องขอบพระคุณนะครับท่านอนุชานาคาศัยนะครับ
ครับ
ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ที่ได้ให้เกียรตินะครับมาเป็นประธานนะครับ ในชุดที่หนึ่งนะครับจะเป็นการแสดงของ
เด็กมีเด็กทำบัตรประชาชนหายนะครับเด็กชายสิทธินนท์ สามศูนย์สาม หมายเลขหกสิบเจ็ด หมายเลขเก้าสิบห้าหมายเลขสองหนึ่งเก้าและหมายเลขหนึ่งเก้าแปด ใครมีหมายเลขตามนี้ออกมารับได้เลยครับ ใครมาก่อนเลือกก่อน ใครมีหมายเลข
ครับผมถือว่าโชคดีท่านรัฐมนตรีมาที่เราแล้วหนูโชคดีที่สุดแล้วนะครับเป็นรางวัลใหญ่พิเศษ ขอบคุณท่านมากครับหนูรับไปเลยรับรับไปเลย รับไปเลย
ค่ะ และส่วนของท่าน อนุชา
รถอะไรใช้ดับไฟ รถดับเพลิงถูกต้องเดี๋ยวรอก่อน
เปิดเร็วลูกเปิด อ่ะเปิดเลย เบอร์อะไรคะ เปิดไม่ได้อ่ะพี่แนนเปิดไม่ออก เบอร์สองค่ะเป็นเบอร์สอง อ่า
ไม่รู้อยากจะได้รางวัลที่หนึ่งหรือรางวัลปลอบใจกันดี ปรบมือนะครับปรบมือนะครับสำหรับผู้ที่ มีว่าที่นายร้อยตำรวจเนี่ยสองนายเนี่ยครับสองคนเนี่ย